เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้ว และในวันนี้ครับ เรามีกับเกม Cookie Run Ovenbreak กับ Challenge ของ Cookie รส Escargot Top 5% โหมดปกติและโหมดยากกัน จะมีทริคอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มกับโหมดปกติกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของโหมดปกตินะครับ ความยากจะอยู่ที่เรื่องของการเก็บเยลลี่เป็นหลัก แล้วก็นอกจากนี้นะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของตัว skill candy ของ Escargo ที่จะต้องเก็บไว้ใช้เพื่อเพิ่มระยะด้วยนะครับผม ส่วนรอบทั่วไปนะครับ พยายามใช้ตรงจุดที่เราไม่สามารถเก็บเยลลี่ได้หมดนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่มั่นใจให้ดูตามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม ส่วนตรงไหนที่ผมจะต้องเก็บไว้ใช้อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเป็นจุดๆไปนะฮะ ในส่วนของสมบัติ legend ตัวใหม่ล่าสุดอย่างเจ้าลูกแก้วแห่งความฝันนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี หรือยังทำไม่ตันนะครับผมสามารถใช้เป็นสมบัติ legend ตัวก่อนหน้าอย่างเจ้าตรีศูนย์แทนได้เลยนะครับ คะแนนจะหายไปนิดนึงแต่ยังสามารถติด top 5% ได้อยู่ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีสมบัติ legend เลยนะครับสามารถใช้เป็นตัวฟักทองแทนได้เลยนะครับคะแนนจะหล่นลงมาอีกนิดนึงแต่ยังสามารถติด top 5% ได้อยู่นะครับแล้วก็ skin ระดับ super epic ของคุกกี้เอสคาโก้นะครับถ้าเกิดใครที่มีอย่าลืมเอามาใส่ด้วยนะครับเพราะว่าคะแนนจะพุ่งขึ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ตรงนี้นะครับให้ใช้ skill candy หลังจากที่เก็บก้อนกลุ่มเยลลี่หมียักษ์ตรงนี้ไปแล้วนะฮะ
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars. We're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
ตรงนี้ครับหลังจากที่กระโดด2 step เก็บเยลลี่หมียักษ์แล้วให้กระโดดอีก1 step แล้วทำการใช้ skill candy ของ Escargo เลยครับผม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผม skill ของ Escargo เนี่ยมันจะทันระยะที่ทำให้สามารถดูดเยลลี่หมีเข้าตัวได้แล้วคะแนนก็จะได้เพิ่มขึ้นแบบในคลิปนี้เองนะครับซึ่งคะแนนในคลิปนี้ก็จะจบที่ 699.2 ได้แบบนี้นี่เองนะครับโอเคนะครับสำหรับโหมดปกติจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของโหมดยากกันเลยดีกว่านะฮะ เรามาต่อกันกับโหมดยากกันบ้างนะครับในส่วนของโหมดยากนะครับความยากหลักๆจะอยู่ที่เรื่องของการเก็บเยลลี่หมีนะครับผมโดยเฉพาะ pattern เยลลี่หมีที่เป็นเส้นตรงแล้วมีหมียักษ์นะครับพยายามอย่าพลาดหมียักษ์นะเพราะหมียักษ์คะแนนเยอะกว่าหมีธรรมดาเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งพลาดไปเนี่ยคะแนนจะห่างกันเป็นหลักแสนเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับผม skill candy ของตัวน้อง Escargo พยายามนะครับเก็บไว้ใช้ตรงจุดที่มันมีเยลลี่เยอะถ้าเกิดใครที่ไม่มั่นใจใช้ตามในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีตรงจุดที่ต้องใช้เพื่อเพิ่มระยะด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งจะเป็นตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วนอกจากนี้ครับผมตัวสมบัติขนนกพยายามดูแล้วพยายามกระโดด2นิ้วด้วยนะครับเพื่อที่จะใช้สมบัติตัวนี้ให้หมดนะครับผมก่อนที่ cooldown รอบต่อไปจะมานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ทันกับรอบสุดท้ายแล้วมันจะมีผลมากๆนะครับทำให้คะแนนของคุณหายได้เลยนะครับผมซึ่งก็ต้องระวังให้ดีนะครับหลักๆของโหมดยากจะมีประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของสมบัติ legend ตัวล่าสุดอย่างเจ้าลูกแก้วแห่งความฝันนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีเนี่ยสามารถใช้เป็นสมบัติ legend ตัวก่อนหน้าได้เลยอย่างเจ้าตรีศูนย์นะครับผมเพราะว่าคะแนนจะห่างกันไม่มากเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการสมบัติที่แทนตัว legend ไปเลยโดยที่เป็น epic เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่มีเลยนะครับผมหายากมากนะครับที่ใกล้เคียงสุดจริงๆก็คือคัมภีร์แห่งความมืดนะครับผมซึ่งสามารถแทนได้แต่ว่าคะแนนมันจะห่างกันประมาณ 4-5 ล้านซึ่งผมไม่มั่นใจว่าจะยังจะสามารถติด top 5% ได้หรือเปล่ายังไงก็ลองดูได้นะครับแล้วก็ skin ครับเหมือนกับโหมดปกติเลยถ้าเกิดใครที่มีเอามาใส่ด้วยนะครับแล้วคะแนนก็จะได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ตรงนี้นะครับเหมือนกับโหมดปกติเลยนะครับให้กระโดด2 step เก็บเยลลี่หมียักษ์แล้วกระโดดอีก1 step หลังจากนั้นให้กดใช้ skill ของตัวน้องเอสคาโกไปเลยนะฮะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับอย่าลืมดูหลอด skill ของตัวสมบัติขนนกแล้วใช้ให้หมดก่อนจบด้วยนะครับพอหลอดมาแล้วนะครับผมให้ทำการกระโดด2นิ้วไปเลย2ครั้งนะครับแล้วทำการกระโดดอีก2 step ช้าๆก่อนคุกกี้จะ skill หมดแล้วกระโดดอีก2 step เพื่อให้ตัวขนนกเข้าตัวช้าๆแบบนี้นะครับผมแล้วคะแนนก็จะสามารถจบได้ที่754ได้แบบนี้นี่เองนะครับเลยจะได้มากกว่าถ้าเกิดใครที่เก็บเยลลี่ได้แม่นกว่าผมนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกด like subscribe แล้วก็ share กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ